เกินครึ่งเลยโอ้น้ำใสเขียวเลย
อ่า อ่านี่นี่นี่ดูดูดูอ่ะพี่ผู้ใหญ่ไปฉีกนี่อ่านี่อันนี้ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อ่านี่เป็นวิธีการใส่ไส้นะไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วแล้วน้ำไม่ต้องน้ำ ไม่ต้องเอาออก
ไปเอามาไปเอามาใส่ อ่า
ต้องแกะกระดาษ
เปิด
แกะแกะ
เลย
คราวนี้ก่อนแกะพี่ผู้ใหญ่มาล้วงนี่ก่อน
เลย
มาสัมผัสก่อน มันจะมีเดือย เห็นไหม
อืม
อันเนี้ยต้องใส่ไปในเดือย อ่า อ่าแกะ
อ๋อต้องให้ตรงเลย
ใช่ น้ำเนี่ยเราอาจจะเอาครึ่งหนึ่งก็ได้อ่ะโทษนะครับ
อ่า
ไม่งั้น อ่า นิดนึง อ่าอย่างนี้ ถามว่าทำไมต้องใส่น้ำเดี๋ยวก็จะรู้ อ่ามาผมฉีกฉีกเลยเออ อ่าใส่ลงไปถามถามว่าทำไมต้องใส่น้ำอ่าใส่ลงไปครับ เห็นอะไรไหมครับ มันจะลอย
อ๋อ
พอมันลอยขึ้นเสร็จพี่ผู้ใหญ่ก็กด แล้วเอาตัวเนี้ยไปใส่ในเดือยก่อน
อ๋อ
ใส่แล้วมันยังไงก็ตรงไม่เสีย
อ๋อว่ายังไงก็ไม่
แต่ถ้าพี่ผู้ใหญ่ไม่ใส่น้ำมันจะเอียงไปเอียงมา แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะมันจะถูกเดือยอะค่อมเท่ากับแทนที่มันจะกองนี้มันไม่เข้ามันเข้าทางนี้เลยครับ
อืม อื
เขาเรียกมันรัดเข้าเลยเท่ากับว่าเราไม่ได้ใช้โอเคไหมอ่างั้นใส่
ม อ๋อโอเค
อ่าใส่ให้ตรงเดือยก่อนเมื่อกี้ผมให้จับเดือยแล้วนะเอาเข้าไป อ่า เลื่อนให้ตรง อ่า เข้าไหมลองยกซ้ายขวาหลุดไหม
ดูดู ดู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 
ไม่ไม่ใส่เข้าไปอ่าไม่หลุดแล้วก็หมุนเลย
ไม่รุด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 
จบ
โอ
ง่ายไหม้
เข้าแล้วเออเออ
ทำเองเป็นหมดแล้วนะ
เป็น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 แน่นอน
ตามที่รับปากบอกกันนะเออไหนๆก็พูดแล้วเมื่อกี้เราลืม เอ่อบอกเรื่อง ที ดี เอส เนาะ ที ดี เอส อ่ะ เดิมเนี่ยของลูกค้าครับ ได้น้ำน้อยด้วยนะห้าลิตร แต่ ที ดีเอส
อ่า
สอง
ใช่
แต่อันนี้เราได้น้ำเยอะขึ้นอีกต้องสี่ลิตรต่อนาทีเราได้มาเก้าสิบเลยนะ
อ่า
เก้าถึงสิบลิตรต่อนาทีนะไส้หกให้ไส้สี่นิ้วแค่ท่อนเดียวนะ ที ดี เอส เท่าไหร่บอกเขาดิ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เลยครับ
เออ
น่าพอใจมากนะ
เออ สุดยอด
โอเคมา
เอาออกอีกก็ได้นะ
อันนี้เอาออกอีกก็ได้มันหนัก อ่าออกหน่อย อ่านี่ดูวิธีการใส่นี่ใส่ลงไปมันจะลอยเห็นไหมแล้วก็เอาไปใส่เดือย
อืม
อ่าพี่ผู้ใหญ่เอาไปใส่เดือย
อืม
โอลิงต้องดูให้ดีนะครับ ตรวจสอบให้ดี อ่ากดลงไป ใส่เดือยแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาครับ มันไม่หลุดก็คือหมุนเลย อ่าโอเค นั่นแหละ หมุนเข้าเลย เนี่ยจริงๆอ่ะถามว่าลงเล็ก ๆ อย่างเนี้ย ถ้าจะบอกเทคนิคจริงๆเยอะแยะเลยเนาะ
โอ้
แล้วมันใช้ได้จริงไหมครับ
จริงนี่โอ้โห
เห็นกับตาเลยใช่ป่ะทำนี่เราทำกันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยเนาะ
<laughs>
ได้ได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยจริงป่ะ
ครับ
แทบจะสร้างโรงกรองน้ำได้เองเลยอ่ะ
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรยาก อ่า เปิด อ่า สิ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้ก็คือ พี่ผู้ใหญ่ต้องล้างอันนี้ทุกวัน
ต้องล้างนี้เออ
หรือไม่ก็บ่อยที่สุดที่ทำได้ ถ้าพี่ผู้ใหญ่ละเลย มันก็จะมาตันไส้อาร์
เอออันนี้เออ
โอ ตัวแพงจริงไหมโอเค
ใช่
อ่ะพี่ผู้ใหญ่สตาร์ทเครื่องครับ ออโต้เลยครับ
เออ
แล้วก็ยาวแล้วคราวนี้
เออ
อันนี้คืออะไร บอกหน่อยให้ชื่นใจ
ตัวนี้คือ
ไฟล้าง
ล้างไฟล้างกองนี้เออ
อ่า จุดสังเกตก็คือ
นี่ตัวนี้นะตัวนี้จะไม่ขึ้นเออ
อ่า ตัวแรงดันก็จะไม่ขึ้นเห็นไหมแต่ถ้าไฟตัวนี้ติดแรงดันขึ้นแสดงว่าโซลินอยด์เสียหรือมีอะไรชำรุด
ใช่จะตก เสียถ้า ตรงตัวนี้ดับตัวนี้ทำงานเออเออ
อ่า อ่า เยี่ยมโอเคครับผม ถ้ายังไงก็ถ้าพอใจก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ
โอ้โห ครับครับครับ
แล้วก็ถ้ามีกทบอื่นได้ร่วมงานกันก็แนะนำกันต่อได้นะครับ
ครับ ได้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 
เราเป็นคนทำงานจริงใจอย่างนี้นะ
อ่าครับ
ผมพูดอะไรไปกับพี่ผู้ใหญ่ในวันที่เราเจอกันทุกอย่างผมพูดตามคำพูดไหม
ครับใช่
แล้วมันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหม
เป็นจริง
นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็จะทุ่มเททำงานนะครับให้ให้คนในบ้านเราแล้วก็คนคนที่เป็นอย่างเงี้ย
ครับ อ่าเป็น
ทั่วประเทศนะครับ
อ่า
ผมก็จะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อไปนะครับ ยังไงพี่ผู้ใหญ่พอใจก็เป็นกำลังใจให้ผม
ครับครับ
ทำงานต่อไปนะ ขอบพระคุณมากครับ
กรุณาครับครับขอบคุณมากครับ
โอเค